สุอันนี้เขาเรียกว่านะ
คีบไปเลย
สุกี้ยากิญี่ปุ่นแท้ๆนะครับไม่เห็นนะเนื้อนะฮะท่านผู้ชมโอ้โห
มันก็จะได้ไม่เปื้อนตะเกียบ
เออไม่ได้อันนี้
นี่มีปลาดิบด้วยเห็นไหมครับเนี่ย
คล้ายๆขนม
เดี๋ยวจะลองทานดูนะท่านผู้ชม
เดี๋ยว ของกินเล่น
นี่นะครับเนี่ยฮะโอ้โหสุดน่าทานน่าทานจริง
ก็มี
เดี๋ยวจะถามให้ครับแป๊บนึงนะ
ๆนะฮะนะฮะเห็นไหมฮะเดี๋ยวเราทานดูกันดีกว่ามีปลาดิบด้วยเนื้อด้วย นะฮะ สวบ
ว่าถึงไอ้หนุ่มมันทำเนี่ยใส่ผักแล้วก็ใส่น้ำซุป
เนี่ยสุกี้ยากิญี่ปุ่นแท้ๆแล้วอย่างเงี้ยต้องเป็นอย่างเงี้ยนะฮะ
อร่อยแล้วไม่ค่อยหวานอ่ะ
ฮะเนี่ยของแท้เป็นอย่างเงี้ยครับ
กินที่ หวานหวาน
หวานที่ฟูจิยังหวานตอนนั้นก็เด็กๆอ่ะ
ใช่
นะครับ เป็นสีสันที่น่าทานมากครับเนี่ยฮะโอ้โหสุดยอด
สุดอร่อย
นะฮะ น่าทานจริงๆเห็นไหมฮะโอ้โหน่าทานจริงๆมีข้าวมาแล้ว นะ โอ้ซุปมิโซะครับเนี่ย ว้าว โอ้ Thank you very much. อร่อยมากครับเนี่ย
ระวังมือนะ